ครับผมว่า โครงงานของชุบผิวชิ้นงานโครเมียมด้วยชิ้นงานขนาดเล็กครับ ความเป็นมาและ และความสำคัญโครงงานนะครับ ปัจจุบันนี้ การชุบผิว ชิ้นงานโลหะไม่ได้มีการใช้สีอย่างเดียวครับ มีการชุบเคลือบผิวชิ้นงาน และยังมีนิยมกันใช้งานทั่วโลกครับ การชุบเคลือบผิวโครเมียมเป็นกระบวนการที่ใช้เพื่อความทนทาน และความแข็งแรงและเงางามของวัสดุครับ โดยมักใช้ในใช้ในงานอุตสาหกรรมยานยนต์ เฟอร์นิเจอร์ และอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่ต้องการความทนทานความแข็งแรงสูง กระบวนการ กระบวนการนี้เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าและ สารละลายที่ มีโครเมียมครับ วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อออกแบบและสร้างชุดสาธิตเคลือบผิวชิ้นงานขนาดเล็ก ด้วยโครเมียมที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับ สองนะครับ เพื่อทดสอบองค์ประกอบชุดสาธิตเคลือบผิวขนาดเล็กด้วยโครเมียม หนึ่งจุดสาม นะครับ สมมุติฐาน ชุดสาธิตสามารถที่จะชุบเคลือบผิว ตามองค์ประกอบที่เหมาะสมและได้อย่างมีคุณภาพครับ หนึ่งจุดสี่ กรอบแนวคิด ชุดสาธิตนี้ทำมาเพื่อให้นักศึกษา เพื่อที่จะสามารถชุบเคลือบผิวได้อย่างมีประสิทธิภาพในการเตรียมชิ้นงานและรู้ขั้นตอนการเคลือบผิวชิ้นงานครับ หนึ่งจุดห้า ขั้นตอนการดำเนินการ หนึ่ง รวบรวมข้อมูลและเขียนบทที่หนึ่งครับ สอง หางานวิจัยและเขียนบทที่สอง สาม ออกแบบและ ออกแบบตู้และหางานวิจัยและเขียนบทที่สามครับ สี่ เตรียมและสร้างอุปกรณ์ทดสอบและเขียนบทที่สี่ครับ ห้า สรุปการทดสอบและเขียนบทที่ห้า หก สอบจบครับ หนึ่งจุดหก ขอบเขตโครงงานของการชุบโครเมียม ขอบเขตการออก ขอบเขตการออกแบบและสร้างชุดสาธิตเคลือบผิว สองครับ ขอบเขตด้านการใช้งาน สามครับ ขอบเขตด้านประสิทธิภาพ หนึ่งจุดหก ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง รวบรวมข้อมูลและวางแผนการทำงาน สองครับ กำหนดจุดประสงค์ สาม ออกแบบตู้ที่ใช้ในการชุบ สี่ครับ เตรียมอุปกรณ์และวัสดุที่ต้องการชุบ ห้า ทำการทดสอบชุบ หก ลงบันทึกข้อมูลครับ นิยามเฉพาะนะครับ การชุบโครเมียมเป็นกระบวนการชุบเคลือบผิวโลหะด้วยโครเมียม เพื่อปรับปรุงคุณสมบัติทางกายภาพ และเพิ่มความเงางาม กระบวนการนี้ใช้วิธีการเคลือบไฟฟ้า โดยนำโลหะที่ต้องการชุบไปแช่ในสารละลายที่มีโครเมียม จากนั้นใช้กระแสไฟฟ้าเพื่อทำให้โครเมียมตกตะกอนลงผิวโลหะครับ หนึ่งจุดแปด ครับ ประโยชน์ที่จะได้รับ หนึ่ง เราสามารถชุบเคลือบผิวชิ้นงานได้สวยงาม สอง ช่วยเพิ่มทักษะในการชุบครับหมดแล้ว
อ่าครับ ใครจะถามบ้างเอ่ย
เออผมครับไอ้ที่ว่าขนาดเล็กตั้งแต่แบบว่าความใหญ่ไม่เกินเท่าไหร่ครับ
ขนาดเล็กผมจะใช้เป็นชิ้นงานวงกลมขนาดเล็ก เช่น เช่นเหรียญ เหรียญ เหรียญที่เราใช้อะครับ
ครับผม
เพิ่มความทนทานได้มากน้อยแค่ไหน
ความทนทานมันจะเหมือนการเคลือบไปเคลือบไปในตัวครับ เพื่อเพื่อความเงางามและการทนทานมากขึ้น เพราะเป็นการชุบด้วยโลหะ
อ่ามีใครจะถามอะไรไหมครับ
เออ
ไม่มีนะ